มั่นคง มั่นใจ เรียกใช้ประกันวินาศภัย ASTV Service
ระหว่างนี้เรากำลังนั่งถกเถียงกันว่าเราจะถามคำถามอะไรกันดี เพราะว่าเราเป็นพวกชอบคิดอะไรกันสดๆอย่าสิคุณต้องมาช่วยกันสิ
แล้วคุณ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  ผมดูหน่อยสิ
เดี๋ยวระหว่างที่คุณคิดคำถามไปก่อน คุณผู้ชมก็เตรียมโทรมาเอาคำถามเอาคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเมื่อสักครู่นี้
เออ
อยากให้คุณโก้เอาโปรตอนมา test ว่ารุ่นไหนดี เปอร์โยว่ารุ่นไหนดี อย่าลืมมาบ้างนะคุณ
ได้ครับ
นะคะ แล้วก็ รถที่ติด CNG หรือ NGV มาเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็น LPG ได้หรือเปล่า
เปลี่ยนได้ครับแต่ก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หมดนะครับถังก็ใช้ด้วยกันไม่ได้แล้วครับ
ใช่
ท่อเทอร์ต่างๆก็เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
ก็เปลี่ยนยกชุดหมดเลยแต่ว่าเปลี่ยนได้ระบบรถเริ่มไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมคุณไม่เกี่ยวนะ
ครับ ไม่เสียครับเปลี่ยนได้
อ่ะ อยากทราบว่าเมื่อไหร่จะมีรถที่ผลิตโดยคนไทยขายสักทีอยากซื้อ นั่นเลย
ต้องถามรัฐบาลครับถ้ารัฐบาลไ
นะคุณอยู่มานานมากแล้ว
ม่สนับสนุนก็ไม่เกิด
เกี่ยวกับเรื่องรถ ต้องรัฐบาลสนับสนุนเลยล่ะเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็ฐานการผลิตที่ไทยไม่มีเยอะ
ครับ คือเราเลือกแล้วที่จะเป็นประเทศผู้ผลิต
ที่เป็น
เป็นประเทศรับจ้างผลิตคือช่วง 20 ปีที่แล้วเนี่ยเราวางโรดแมพเราวางพิมพ์เขียวเอาไว้แผนอุตสาหกรรมเอาไว้ว่าสรุปว่าเราจะเป็นยังไงเพราะตอนนั้นมาเลเซียก็วางโปรตอน
ค่ะ ค่ะ
เป็นรถยนต์แห่งชาติเราก็คิดอยู่ว่าเราจะมีรถยนต์แห่งชาติไหมแต่คำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราบอกเดี๋ยวเราเป็นผู้รับจ้างผลิตดีกว่า
อืม อืม
ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์อันดับต้นๆของโลกนะครับในเอเชียก็ระดับต้นๆเหมือนกันแต่เรื่องรถยนต์แห่งชาติต้องไปถามใจรัฐบาลแต่ถึงวันนี้เนี่ย
อืม ใช่ อืม
ช้าไปแล้วครับความคิดผมนะ
อืมไม่น่าจะทัน
ถ้าทำมันก็ต้องไปเป็นอีก โอ้มันใช้เงินเยอะมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
มาเลเซียตอนนี้ที่ทำโปรตอนก็ยัง
ไม่ได้ยังไม่ได้คืนเลย
ลุ่มๆดอนๆอยู่เลย นะครับแล้วถ้าทำตอนนี้ต้องถามว่าทำรถอะไรล่ะเทรนรถมันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นรถไฮบริดเป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว
นะ อืมอืม อืม
คุณจะไปจิ้มตรงจุดไหนแล้วจะเดินทางไปทางไหนผมว่ายาก
ไม่ทันละ ดังนั้นเราก็เลยเป็นผู้รับจ้างผลิตไปก่อนเป็นแบบนี้แหละ
ครับแต่ไงก็ต้องถามรัฐบาลถ้าเขาอยากทำก็
ถ้าเขาอยากทำก็ได้อ่ะ โตโยต้าดั้งเดิม4 speed Fortuner 5 speed ออกมาเมื่อไหร่คืออะไรเนี่ยคุณ
ขอ Fortuner 5 Speed จะออกมาเมื่อไหร่
Fortuner 5 speed ออกมาเมื่อไหร่
ประมาณไม่เกินปลายปีนี้ครับ
อืม
ทั้ง Vigo แล้วก็ Fortuner นะครับเกียร์ออโต้เดิมตอนนี้4 speed
อืม
เร็วๆเนี่ยฮะไม่ถึงกับปลายปีแก่ๆละเอาเนี่ยประมาณไตรมาส
อืม
3 ปลายๆเนี่ยครับ
อืม
น่าจะมา
อืม จะซื้อรถตู้มือสอง
ไม่เกินปลายปี
อืม อันนี้ก็อ่ะว่ากันแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
มีอีกคำถามหนึ่ง
อันนี้ว่าอะไร
อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ อยากทราบว่าเครื่องยนต์เบนซิน E3RZ ปกติอยู่ในเครื่องรถรุ่นใด อันนี้เป็นเครื่องรถตู้หรือเปล่าครับ ก็อยู่พวกไฮเอสอะไรพวกนี้รถตู้นะครับ
รถตู้
แต่ตอนนี้รถตู้หลังๆ รุ่นใหม่เป็น 2TR
อืม
เครื่อง 2.7 นี่แหละ ถ้ารุ่นใหม่ที่เขาเล่นกันนะเขาเล่นกันเขาเล่น
อืม
2TR เครื่อง 2.7 ที่วางทั้งใน Vigo ที่วางทั้งใน Fortuner 2.7 นี่แหละ แล้วรถตู้ที่วิ่งวิ่งกันเนี่ย
อืม
ไฮเอสเนี่ย
อืม
อันนี้วาง 2TR หมดแล้ว แล้วก็เป็นเครื่องดีเขาถ้าเล่นเล่นตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ
หาตัวนี้เล่นดีกว่าครับ
อ่า โอเค จะหมดเวลาอยู่แล้วเร็วโทรมาร่วมสนุกกัน 026294433 วันนี้
แล้วค่อยถามอะครับ
เราถามสิ ถามก่อนก็ได้อะ
อ่ะถามอะไร
ก็คุณจะบอกว่าอะไรนะตกลง
อ๋อเอางี้นึกออกแล้ว
ชื่อรายการนะ
รายการดริฟรายการดริฟ
รายการดิฟชื่ออะไร
ชื่ออะไรดริฟที่เขาแข่งกันเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
เออ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
จำกันได้ไหมอะคุณ เรายังบางทีฉันยังงงๆเลย อันนั้นละรู้แหมข้างในบอกอ๋อ
ลองดู ว่า
ก็ใช่ว่าชื่ออะไรแต่ว่าชื่อเต็มๆล่ะ นี่
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมี choice ไง
อ๋อโอเคอ่ะ026294433มาเร็วเราจะแจก เสื้อมันขาวมันดำ <laughs> เห็นเติมให้มันดูมีกิมมิกไงคุณให้มันดูแบบเสื้อ หยินหยางข้างในบอก
อย่างก็เหมือนกับพิธีกรเลย
ข้างในบอก หยินหยาง โอ้ยบางทีดิฉันก็ เป็นอีกแบบนะบางทีฉันก็สีเดียวกับคุณแหละ แล้วแต่อารมณ์
ครับ
และสถานการณ์ว่าได้ไปไหนมา
เลือกได้นะครับสีขาวหรือสีดำ
ให้เลือกเลยค่ะ
เลือกไซส์ก็ได้
โทร ก่อนได้เลือกก่อนเฮ้ยทำไมเหมือนแบบว่ารายการขายของดีไหม คุณโทรมาก่อนจะได้เลือกก่อนนะคะ
โทรมาตอนนี้
ต้องโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 026294433 มาแล้ว
นี่คนที่เก่งเนี่ยน้องออยเก่ง
ใครถนัดขายของ
ถนัดขาย
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โหเสียงใสวัยรุ่นมาเลยโทรจากที่ไหนคะ
มาจากสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานี ไกลดีให้เลือกสีก่อนเลยค่ะเอาสีอะไร
ขอสีดำครับ
สีดำ
ฝนตกปะครับที่สุราษฎร์ฝนตกปะ
จะตอบถูกไหมเนี่ย
จะตอบถูกไหมเนี่ย
ที่สุราษฎร์ฝนตกปะครับ
ตอนนี้ยังครับแต่เร็วๆนี้ไม่แน่
เร็วๆนี้ไม่แน่
อ๋อ เร็วนี้ไม่แน่เป็นแฟนรายการเราหรือเปล่าคะ
ครับผม
เรียบร้อยดีจังเลยเห็นไหมน่ารักอ่ะ ให้เลยละกันอ้าวไม่ใช่เหรอต้องถาม
เฮ้ยถามเลย
ยังยังไม่รู้จะตอบถูกหรือเปล่าเลยขอช้อยช่วยเถิด
ไหมอะ ขอช้อยด้วยเถิดชื่อรายการ
คำถามว่าการแข่งขันดริฟที่เขาแข่งกันอยู่เนี่ยชื่อรายการอะไร
ดิฟ
อันนี้แค่นี้รู้ไหม
ก็ จำไม่ได้ครับผมก็เลยต้องขอช้อย
เห็นไหม
ให้ชอย
เนี่ยครับ
เห็นไหม
D1 กลางปีกับ D2 กลางปี
มีวันทั้งปีครับ
แค่นั้นแหละ <laughs> โทรติดก็ให้แล้วค่ะคุณอะไรนะคะ
นพสลันครับผม
คุณนพวรรณนะคะเดี๋ยวคุยกับทีมงานหลังไมค์เลยนะคะขอที่อยู่ด้วยนะคะมอบให้นะคะ
อ๋อได้ครับ โอ้ขอบคุณครับ
นพวรรณขอบคุณมากเลยค่ะ
สักตัวไหมสักตัวไหม
ฮะ
สักตัวไหม
อีกสักตัวนะ
คุณบ้างคำถามคุณบ้าง นะเอาผมก็ได้
อย่าเลยดิฉันถามดิฉันจะถามเหมือนให้แจกอ่ะจริง
วันนี้เราทดสอบ
ๆรถอะไร เหรอ
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
คือบางกอกออโต้ซาลอนนี่เราโปรโมทเขาไปเยอะแล้ว
เราโปรโมทเขาเยอะแล้ว
เปลี่ยนคำถามบ้าง
เราขอส่วนตัวบ้าง
วันนี้ช่วง Test Drive ของ Motoring on Air ผมไปขับรถยี่ห้อใดรุ่นใดมาครับ
026294433 ตอนนี้ต้องเหลือแต่สีขาวแล้วนะคะเพราะว่าโทรมาช้า 026294433 ค่ะ
มันก็สวยทั้งคู่นะคุณแล้วแต่คนชอบ
มาเร็วมาเร็ว มันก็สวยคนละแบบ
บางคนชอบสีดำก็ดูเคร่งขรึมดี
ดิฉันชอบ
สีขาวผมว่าก็สวยดี
สวยดีเวลาใส่แล้วขับผิว
ขอบคุณบางกอกออโต้ซาลอนด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะมีเสื้อมาแจกให้ในรายการสายมาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าววันนี้เป็นคุณผู้หญิงนะคะโทรจากจังหวัดอะไรคะ
ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรี งั้นเรามาร่วมสนุกตอบคำถามเรากันนะคะวันนี้
ค่ะค่ะ
คุณถามว่าช่วง test รถ test drive นะคะ
ค่ะ
ทดสอบรถอะไรค่ะ
อ๋อ BMW ค่ะ
รุ่น
จำได้แต่ว่าต่ำกว่า5 ล้านไปพันเดียว
<laughs>
รุ่นอะไรคล้ายๆกับทัวริงอะไรทัวร์
อ๋อได้มาค่อนทางแล้ว
เออ
ถือว่าเกินครึ่งแล้วล่ะ
ถือว่าเกินครึ่งนะ
ถือว่าเกินครึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
เราเป็นพันธมิตรอะนะรายการเรา
ค่ะ เป็นค่ะ
AS
จัดไปจัดไป
อุ้ยไปชุมนุมตลอดค่ะ
รายการเรา เห็นไหมรายการเรา ASTV เราต้องแจกค่ะ
ใส่มาด้วยนะใส่มาด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้
วันนี้ก็จะไปชมค่ะได้กันดิฟวันนะคะ
โอ
อ๋อเหรอฮะ
้คุณอะไรคะเดี๋ยวนะคะ
อ๋อทรงพรค่ะ
คุณทรงพรนะคะคุณทรงพรจากปราจีนบุรีนะคะเดี๋ยวติดต่อให้ที่อยู่นะคะกับทางทีมงานของเราได้เลยนะคะหลังไมค์นะคะ
ค่ะ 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 อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
มอบให้เลยค่ะ 520D Touring BMW 520D Touring นะคะ
ครับ แกตอบได้หมดเลยเว้น 520D
520 ก็คุณ
BM ไปทัวริงไปราคา
ให้ดิฉันตอบดิฉันก็งงแต่ผู้หญิงนะไม่ได้แบบจำรุ่นจำอะไรเป๊ะขนาดนั้น
อะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ง่ายๆ
ดิฉันทุกวันนี้ดิฉันยังโดนล้ออยู่เลย
MU7 คุณนะ
MU7 7 อย่า
ใครมันล้อใครมันล้อเนี่ย
โอ้โห
บอกมาคุยกับผมเลย
ทั้งนั้นเลยแหละคุณทุกวันนี้ขับรถนั่งอยู่กับเพื่อนเพื่อนเห็นอ้าว รถแกมาละ MU7 รถสปอร์ตค่ะคู่แข่ง RX7 เป็นซะอย่างนี้ คุณผู้ชมค่ะนี่คือความไม่รู้จะความสนุกสนานหรือสาระความรู้แต่รวมทั้งสองอย่างกันละกันนะคะรวมถึงร่วมสนุกกันแบบนี้ละค่ะก็นำมาฝากกันกับ
ได้นะได้นะ ครับ
Motoring on Air นะคะเราก็อยากจะมอบของตอบแทนให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการของเราค่ะก็อยากให้เป็นร่วมสนุกกันคำถามก็ง่ายๆตอบได้ซะส่วนใหญ่เราก็ให้แล้วล่ะนะคะ
ซะส่วนใหญ่
ซะส่วนใหญ่เราสองคนใจดี
มีช้อยด้วยอ่ะ
มีช้อยด้วยนะ
คุณตอบถูกไหม D1 กับ D2 เนี่ย
ก็คุณช้อยคุณดิ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของ Motoring on Air แล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเสาร์หน้าจะเจอกันหรือไม่ ถ้าไม่เจอกันจะเป็น <laughs> คุณสนธิที่ถ่ายทอดในรายการแทน
ครับแล้วก็มาเจอคุณตัวเป็นๆวันอาทิตย์
ขายของ ในวันอาทิตย์นะก็
คุณก็จะใส่เสื้อกล้ามมาขายของ
ไม่
ไม่เหรอ
ก็อาจจะก็ได้นะ
ผมมาดู
โม เบื่อเพื่อนคนนี้จริงๆโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ